สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาถึงช่อง Mowar อีกแล้วเองค่ะ ก็วันนี้นะคะโมจะพาทุกคนไปเล่นน้ำสงกรานต์กันค่ะ ก็ซึ่งตอนนี้นะคะโมโมก็อยู่ที่พักใบตาลรีสอร์ทค่ะ อยู่ที่จังหวัดระยอง เราไปดู ภายในห้องพักกันเลยค่ะ ตามมา ก็ตรงโซนนี้นะคะ ก็ถอดรองเท้าหน้าห้องได้เลยนะคะ เข้ามาเลย นี่ทาดา ภายในนะคะก็ แบบเตียงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ประดับตกแต่งด้วย นั่นแหละค่ะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกัน ก็ตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่นั่งนะคะ อันนี้วางกระเป๋าเนาะ นี่ก็จะมีที่นั่งสองที่นั่งแล้วก็มีโต๊ะสามารถนั่งเล่นได้นะคะ แล้วก็ นี่ก็จะมีกระจกค่ะ อันนี้มีแก้วมีอะไรเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะคะก็จะเป็น นี่ค่ะ เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะแบบใหญ่เบิ่มเลยนะคะ ก็ปิดไว้ก่อนเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆตู้เสื้อผ้าเหมือนกันค่ะแต่ว่าไม่มีฝาปิด ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นที่ล้างมือได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกแชมพูอาบน้ำเป็นเจลอาบน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ มาดูภายในห้องน้ำกันเลยค่ะ ปรากฏว่าเปิดแล้ว แค่ นี่นะคะก็คือภายในห้องน้ำของเรานะคะ Welcome นี่ มีน้องไก่ด้วย น้องไก่น่ารักมากเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่ห้องอาบน้ำค่ะ นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะ ถ้าใครหนาวก็สามารถทำน้ำอุ่นได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่แขวนผ้าเช็ดตัวนะคะ หรือแขวนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีผ้าแขวนให้ด้วยนะ ก็ เพิ่งเห็นค่ะมีสิงโตด้วย น่ารักมากเลยนะคะ โอเคก็ จบการรีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเล่นสงกรานต์นะ บ๊ายบาย ทุกคนคะเราว่าเนี่ยทุกคนก็คงรอคอยวันนี้เป็นอย่างดี ก็คือวันสงกรานต์นั่นเองค่ะ เราว่านะ คนไทยทุกคนเนี่ยก็คงจะชอบวันนี้เป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเป็นประเพณีของไทยด้วย และอีกอย่างนะคะ ก็เป็นวันที่เราจะได้เล่นน้ำจะได้เต้น จะได้เล่นสนุกกันนะคะ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะอยากเจอวันนี้เป็นพิเศษเลยนะคะ ก็ อยากให้ทุกคนเนี่ย เล่นน้ำได้อย่างสนุก และ ระมัดระวังเรื่องของความแรงของน้ำด้วยนะคะ ก็ตอนที่โมลงคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะเลยวันสงกรานต์ น่าจะเลยวันสงกรานต์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะก็คือตัดต่อไม่ทันนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนเล่นน้ำค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปเล่นน้ำสงกรานต์กันนะคะ ตอนนี้ที่จอดอยู่ก็คือซ่อมลำโพงกันนะคะ ซ่อมลำโพงกันนะคะก็
เนี่ยแลดูวันนี้รถน้อยอย่างวะ
เจอกันตอนสาดน้ำกันค่ะ
หรือว่าเรามา ปลูกฝัง
คนคะคือเราอ่ะอยากจะบอกทุกคนว่า เรา ลืมถ่ายตอนที่ เราเล่นน้ำสงกรานต์ ไม่เป็นไรใช่ไหมทุกคน ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว บอกตอบแทนทุกคนเลยไม่เป็นไรเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นน้ำให้ดูแล้วกันนะคะ ทุกคน คะตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเราเล่นน้ำสงกรานต์แค่2วันนะคะ แล้วก็วันที่3เนี่ยเราก็กลับค่ะ เราว่าเนี่ยตอนที่เราลงคลิปทุกคนมันต้องเลยวันสงกรานต์ไปแล้วแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าเราอาจจะมีเวลาตัดต่ออัดเสียงอะไรด้วยนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็ฝากทุกคนติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะว่าเราเนี่ยจะไปทำอะไรอีกจะไปที่ไหนอะไรยังไงด้วยนะคะ ก็ จะออกคลิปให้ทุกคนดูเรื่อยๆเลยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย